ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ โต๊ะรายาแห่งมาเลเซีย สยบคุณไสยแขก แววตามหาอำนาจวาจาสิทธิ์ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หลวงพ่อครน วัดบางแซะ ท่านเป็นพระเถราจารย์ผู้เข้มขลัง มีตบะบารมีธรรมแก่กล้า พระปิดตาที่ท่านได้เมตตาสร้างไว้ จัดว่าเป็นอันดับหนึ่งของพระปิดตาแดนใต้ ที่บรรดาผู้นิยมพระเครื่องต่างทวินหา และมีราคาการเช่าบูชาที่สูงถึงหลักล้าน โดยประวัติหลวงพ่อครน ท่านเป็นชาวบางแซะ เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด เมื่อถึงวัยได้อุปสมบทที่วัดบางแซะ ศึกษาสรรพวิชาจากพระเถราจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังของแถบนั้น เช่นหลวงพ่อปาน วัดโคกสมานคุณ หลวงพ่อครน วัดบางแซะ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาแฝงไว้ด้วยแววแห่งอำนาจ ลิ้นของท่านเป็นปานสีดำ ชาวบ้านจึงเรียกท่านอีกชื่อหนึ่งว่า หลวงพ่อลิ้นดำ ท่านมีวาจาสิทธิ์เป็นที่เคารพ และเกรงขามทั้งชาวพุทธศาสนิกชนและมุสลิม ประวัติของท่านนั้นไม่เคยมีบันทึกไว้มากนัก เนื่องจากบางแซะได้กลายไปเป็นพื้นที่ของมาเลเซียในเวลาต่อมา แต่เท่าที่ทราบก็คือ หลังจากท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางแซะแล้ว ท่านก็เริ่มพัฒนาวัดบางแซะ โดยความร่วมมือของชาวบ้านในแถบนั้น และท่านก็ได้เปิดการสอบบาลีนักธรรม และกรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณร โดยท่านเป็นผู้สอนเอง การสอนกรรมฐานในครั้งนั้น นับเป็นครั้งแรกในรัฐกลันตัน เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีพระอาจารย์รูปใดเคยสอนมาก่อน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลวงพ่อก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ เพื่ออุปสมบทและบรรพชาให้แก่ชาวบ้านบางแซะ และตำบลใกล้เคียง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลวงพ่อก็ได้เลื่อนจากพระครูชั้นพิเศษ ฝ่ายวิปัสสนา ขึ้นเป็นพระราชาคณะสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระ โดยได้รับพระราชทินนามที่ พระวิจารณญาณมุนี และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่ในรัฐกลันตัน นับเป็นพระราชาคณะรูปแรกของกลันตัน หลวงพ่อครนเป็นพระเถราจารย์เพียงรูปเดียวที่วัดอยู่ต่างแดน คือวัดตั้งอยู่ณรัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย วัตถุมงคลของท่านที่รู้จักแพร่หลาย และนิยมเช่าหากันคือ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก และเป็นพระปิดตาที่ราคาแพงที่สุดของภาคใต้ โดยเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบ การสร้างใช้กรรมวิธีการปั้นหุ่นทีละองค์ แล้วลงเหล็กจานไว้ทั้งทั้งองค์ ซึ่งนานทีจะพบพระแท้สักองค์ ส่วนเหรียญรุ่นแรกเป็นรูปดอกจิก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย รุ่นสอง เป็นเหรียญรูปไข่ สร้างปี สองพันห้าร้อยห้า วัตถุมงคลของท่านที่รู้จักแพร่หลายและนิยม เช่าหากันก็คือ พระปิดตาเด่นทางด้านเมตตามหานิยม หลวงพ่อครนเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางแซะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตประเทศมาเลเซีย ท่านสร้างพระเครื่องที่มีชื่อเสียงมากในรูปพระปิดตา เป็นที่นิยมมากในหมู่ชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ แม้แต่ปัจจุบันนี้ คนไทยในประเทศไทย นิยมสมเด็จพระวัดระฆังอย่างไร ชาวสิงคโปร์และมาเลเซียที่เป็นพุทธ ก็นิยมพระปิดตาของหลวงพ่อครนไม่แพ้กัน กล่าวกันว่าวัดบางแสะนั้น แวดล้อมไปด้วยชาวบ้านที่เป็นมุสลิมส่วนใหญ่ แต่หลวงพ่อครนท่านก็ได้รับความเคารพนับถือ และเกรงใจยิ่งจากชาวบ้าน และวัดบางแซะก็สามารถดำรงอยู่ได้ แม้จนปัจจุบันนี้ด้วยบารมีของท่านนั่นเอง ด้วยการอยู่ท่ามกลางแขกมุสลิม แต่ด้วยคุณธรรมและตบะบารมีธรรมอันแก่กล้าของหลวงพ่อครน จึงสามารถสร้างศรัทธาและสยบไสยเวท มนต์แขกที่มุ่งเล่นงานจนเป็นที่ยอมรับและศรัทธาของชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ อันหนึ่งนั้น คนสิงคโปร์และมาเลเซียไม่ได้เรียกท่านว่าหลวงพ่อครนเหมือนที่คนไทยเรียก แต่จะเรียกท่านว่า โต๊ะรายา ซึ่งมีความหมายเทียบเท่าสังฆราชนั่นเอง สาเหตุมาจากคำเล่าลือที่ว่าลูกสาวของสุลต่านคนหนึ่งที่เป็นผู้ปกครองรัฐกันตัน ถูกกระทำไสยเวทหรือมนต์ดำ ทำให้สติวิกลวิปริตไป แม้จะใช้แพทย์แผนปัจจุบัน หรือคนดีมีวิชาที่เป็นชาวมุสลิม ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ แต่หลวงพ่อครนท่านสามารถรักษาและแก้ไขได้ จนลูกสาวสุลต่านกลับมาเป็นปกติ ทำให้ท่านได้รับความนับถืออย่างยิ่งจากองค์สุลต่าน และได้ถวายเกียรติคุณให้ท่านว่าโต๊ะรายา แม้ปัจจุบันหากพูดถึงโต๊ะรายาในหมู่ชาวสิงคโปร์และมาเลเซียที่นับถือพุทธ ก็จะหมายถึงหลวงพ่อครนนั่นเอง ซึ่งมีองค์เดียวเท่านั้น หลวงพ่อครนท่านเป็นคนพูดน้อย มีศีลจารวัตรงดงาม เป็นที่เลื่อมใสของผู้คนที่ได้พบเห็นหลวงพ่อ ให้ความเมตตาต่อทุกผู้ทุกนาม โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ หรือแม้แต่ศาสนา ในยามเมื่อเขาเดือดร้อนตกอยู่ในกองทุกข์ หลวงพ่อก็จะช่วยเหลือปัดเป่าให้พ้นทุกข์ได้เสมอ อีกทั้งท่านยังมีความรู้เรื่องเครื่องยาสมุนไพรอย่างแตกฉาน ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอย่างดี อีกทั้งวิทยาคมของท่านก็เข้มขลังเป็นที่ประจักษ์ของชาวบ้านในแถบนั้นเป็นอย่างดี จึงเป็นที่เคารพเลื่อมใสในตัวท่านเป็นอย่างมาก ต่อมาเมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้า หลวงพ่อก็มรณภาพลง สิริรวมอายุได้ แปดสิบแปด ปี พรรษาที่ หกสิบเจ็ด ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา